สวัสดีครับ ผมก็มาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงรถที่หมอชิดแล้วก็ นั่งรถแท็กซี่มาลงที่ บี ที เอส หมอชิดครับ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณตีตีห้าแล้วนะครับ รถก็ยังโล่งอยู่ เดี๋ยว เราไป ดูเส้นทางว่าเราจะไปต่อยังไงเนาะ ไปครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้โดยสารแล้วครับที่ บี ที เอส หมอชิด ตอนนี้ยังปิดอยู่เลยนะครับ โอเค เปิดประมาณตีห้าครึ่ง ตอนนี้ ดูเส้นทางเดินรถเราจะอยู่ตรงนี้ฮะหมอชิด ครับ ผมก็จะตรงไปสะพานควายอารีสนามเป้า อนุสาวรีย์แล้วก็จะไปลงที่พญาไทครับ จากนั้นก็จะนั่ง Airport Link Rail Link ไปที่นี่ครับ สุวรรณภูมิ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ขอศึกษาเส้นทางก่อนนะครับก่อนจะเดินทาง หรือ ถ้าสะดวกก็ นั่งแท็กซี่ก็ได้ หรืออีกเส้นทางหนึ่ง จะนั่ง เครื่องบินจากขอนแก่นไปลงที่สุวรรณภูมิเลยก็ได้นะครับ มีให้เลือกหลาย ช่องทาง ซึ่งผม ชอบที่จะนั่งรถแบบนี้ ตอนนี้ก็ มาดูฮะ สถานีหมอชิด อีกสักหน่อยคนก็คงเยอะ อีกสักหน่อยคนก็คงเยอะ คงจะคึกคักกว่านี้ เดี๋ยวดูภาพทั่วๆไปก่อนนะครับ รถก็กำลังเยอะนะครับตอนนี้ ที่ป้ายรถเมล์ก็มี ผู้โดยสารครับ นั่งรอรถ โอเคเดี๋ยวรอรถไฟฟ้าเปิด ค่อยเจอกันอีกครับ